เทียน แม่เทียนเทียนเทียนแม่เทียนเทียน
อันนี้เป็นวันเกิดพี่ใหม่กันนะคะ เรากำลังจะไปเซอร์ไพรส์
เทียนดับ ไผ่
ตามไปอุ้ยต้นเลยถีบหมด
มากเลย
เนี่ยค่ะ
ป๊าป๊าเอาโทรศัพท์แม่
อ๋อมันถ่ายรูปได้อยู่ ไปแล้วไปแล้วตามไป น้องภูมิระวังรถ
น้องภูมิ
น้องภูมิระวังรถ
เอาน้องภูมิใส่หมวกนี้แล้วถ่ายกับกล้อง
เป็นอย่างนี้
เอาน้องภูมิ
มาใส่เอง
เอาเออดีมากเท่จะตาย
โอ้ ยเอาขยะวางไว้ด้วย
ภูมิอดทน
เดี๋ยวให้พี่มาถ่ายรูปหน่อย
นั่นแหละป๊าแม่บอก
ก็เดินไปเลยมันไม่จับหรอก มันไม่ขึ้นไฟก็ไม่มีทางดับ
เซอร์ไพรส์เกิดขึ้นที่ร้านนมหกแล้ว ร้านนมหกข้าวเปียก นะ เอาอันเป็น
หมวกช่างเซอร์ไพรส์จริง
นะคะตามไปติดติด
จับตั้งหัวมัน
ตามไปติดติด อันนี้วันเกิดพี่ใหม่นะคะ
Happy birthday
พระเอกของเรากำลัง
Happy birthday Happy birthday to you
ตักข้าวเปียก
เยอะ
Happy birthday Happy birthday, Happy birthday Birthday to you.
มา
จ้า
หมวกร้อนร้อน